มาเลยครับ อัปเดตใหม่ฮาโลวีน อัปเดตที่สายฟรีห้ามพลาด เพราะมีของรางวัลให้รับเพียบเลย อัปเดตนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Bubble Shop บริการ Gift Game Pass กด Game Pass จำหน่าย ไอ ดี พร้อมเล่น ทั้งแมพ Fish และ Fish It รวมถึง Blox Fruits และแมปอื่นๆ อีกมากมาย และนอกจากนี้ยังมีบริการจำหน่ายตัวละคร Plant versus. Brainrot บริการเติมเกมเติม Robux แบบครบจบในที่เดียว สะดวกปลอดภัย บริการรวดเร็วทันใจแน่นอนครับ เปิดให้บริการตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้า ทุ่มสำหรับใครที่สนใจสามารถทักเพจไปได้เลยหรือจะสั่งซื้อผ่านเว็บก็ได้เช่นกัน ครบจบบริการดีในที่เดียวแบบนี้ Bubble Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ สวัสดีครับ พี่หมูทอดเองครับ และก็กลับมาแล้วครับสำหรับอัปเดตใหม่ในครั้งนี้ อัปเดตฮาโลวีนที่เรารอคอยกันนั่นเอง เรียกได้ว่านี่คือ big update ประจำเดือนตุลาคมเลยก็ว่าได้ครับ นี่ครับ ถ้าสังเกตดูก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยพี่เลเวลห้าร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าพี่ปล่อย เอ เอฟ เค แบบ เจ็ด วัน เจ็ด คืนนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่ Ancient Jungle ปลา secret ยังไม่ออกเลย ต้องหาอะไรมาย้อมใจสักหน่อยละฮาโลวีนนี้น่าจะช่วยได้ พี่เก็บจระเข้ไว้เป็นคอลเลกชันเลยเนี่ยเยอะเลยมาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเกมเพิ่มอะไรเข้ามาบ้างนะครับ อัปเดตฮาโลวีน part หนึ่งนะ อันนี้คือ part แรกเพราะว่าเป็นสัปดาห์แรก ตอนนี้เนี่ยมีเกาะใหม่รวมถึงปลาใหม่ๆเนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับ ปลา secret นี่คือมา สาม ตัวเลย อย่างตัวนี้ครับเมกาโลดอนซอมบี้หนึ่งใน สี่ ล้าน ตัวเขียวแบบเท่ๆอย่างนี้เลย โอ้โห เท่มาก แล้วก็ยังมีฉลามกระดูกนะครับหนึ่งใน ห้าแสน ตัวนี้ก็ secret เหมือนกัน รวมถึงเจ้าปลาฉลามที่ติดเชื้อซอมบี้นะครับหนึ่งใน สองแสนห้า ตัวนี้ก็จะออกง่ายหน่อยนะครับอ่าแต่จากประสบการณ์นะครับออกง่ายไม่มีอยู่จริงและนอกจากปลา secret นะครับก็ยังมี skin เคียวเบ็ดวิญญาณ แบบขายจำกัดเวลาวางขายที่เกาะใหม่ทั้งหมด สามสิบ วัน ตลอดการอัปเดตฮาโลวีนอ่านี่ครับเบ็ดเคียววิญญาณนะครับดูเป็นไงหน้าตาเท่ไหมพี่ว่าเท่นะ ราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า Robux อาจจะแพงหน่อยแต่ว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าเป็น limited และนอกจากนี้ยังมีปลาที่เป็นปลาระดับต่างๆนะครับซึ่งจะเป็น limited เหมือนกันเรียกง่ายๆว่าปลาในเกาะนี้เนี่ย limited นะครับเพราะว่าจะมีแค่ฮาโลวีนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รีบไม่ได้เลยครับเดือนนี้ต้องจัดไปเลยครับตกปลาทั้งเดือนแฮ่โดยรวมแล้วก็จะมีปลาประมาณ ยี่สิบเจ็ด ชนิดนะครับปลาเกาะใหม่ และอย่างต่อมานะครับตัวเกมก็ได้เพิ่มกล่องสุ่ม skin ใหม่ Pumpkin Case ซึ่งก็จะเป็น skin ที่เกี่ยวกับอีเวนต์ฮาโลวีนอ่านี่ครับก็จะเป็นกล่องใหม่นะครับแบบนี้เลย ซึ่งในกล่องเนี่ยก็จะมี skin เพียบเลยครับอย่าง skin กีตาร์แล้วก็ skin ต่างๆ ที่เท่มาก ราคาก็ถือว่าแพงกว่ากล่องอื่นค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่ามันก็เป็น limited time ครับพูดง่ายๆก็คือของ rare ครับและอย่างต่อมาคือสิ่งที่สายฟรีกำลังรอคอยเลยครับนั่นก็คือ Battle Pass อันใหม่ครับซึ่ง Battle Pass อันนี้เนี่ยเราจะต้องทำภารกิจเพื่อหา Candy Coin ในการใช้ปลดล็อกของรางวัลทั้งหมด ซึ่งของรางวัลในแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน และนอกจากนี้เรายังสามารถคุยกับ เอ็น พี ซี ในเกาะฮาโลวีนเพื่อรับ Candy Coin ฟรีทุกๆ สี่ ชั่วโมงได้ด้วย จะได้เอาไปใช้ในการปลดล็อกของรางวัล Battle Pass อ่านี่ครับ Battle Pass จะอยู่ด้านขวามือนะ กดเข้าไปได้เลย นี่ครับก็จะเห็นว่ามีของรางวัลเนี่ยเพียบเลยนะครับรวมถึงภารกิจต่างๆที่เราจะต้องทำเพื่อรับ candy coin ซึ่งของรางวัลเนี่ยก็เพียบเลยครับมีตั้งแต่ทั้งเบ็ดทั้ง skin เบ็ดทั้งเงินทั้งเหยื่อทั้งน้ำยาทั้งโทเทมมีให้เรารับฟรีเพียบเลยครับสายฟรีถูกใจสิ่งนี้แน่นอนภารกิจก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับในแต่ละคนก็อาจจะสุ่มได้ไม่เหมือนกันอันนี้ต้องลองไปอ่านกันดูนะในเซิร์ฟตัวนี้ก็มีการตกแต่งใหม่นะครับให้เข้ากับธีมฮาโลวีนมากขึ้นมีเจ้าผีน้อยแล้วก็รวมถึงใยแมงมุมเกาะตามมุมต่างๆบรรยากาศของเซิร์ฟก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับท้องฟงท้องฟ้านี่ออกม่วงๆอ่านี่ครับสำหรับเบ็ด limited time อันเดิมนี่ก็ยังขายอยู่นะครับเหลืออีกหกวันส่วนเบ็ดอันใหม่นี่อยู่เกาะใหม่ครับไปครับเดี๋ยวเราเดินทางไปยังเกาะต่อไปกันเลยครับเกาะมาใหม่ซึ่งวิธีการเดินทางไปยังเกาะต่อไปนะครับก็ง่ายมากเลยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าเซิร์ฟมาจะต้องเจอกับเรือลำนี้ครับที่จอดอยู่เกาะกลางเลยซึ่งเรือลำนี้เนี่ยก็คือเรือที่อยู่ใน spoil อัปเดตของคลิปที่แล้วของพี่เองแต่ว่ามีการเข้าใจผิดเล็กน้อยครับเรือลำนี้ไม่ใช่เรือขี่นะเป็นเรืออีเวนต์ซึ่งวิธีการไปก็มาตรงนี้เลยครับแล้วก็กด warp ได้เลยอ่านี่ครับวิธีการก็ง่ายมากเกมเขาทำให้เราง่ายมากอ่านี่ครับมาถึงแล้วครับเกาะใหม่เกาะฮาโลวีนถ้าเกิดว่าใครไม่อยาก warp มาก็ขี่เรือมาก็ได้นะแต่อาจจะนานหน่อยนี่เลยครับไฮไลท์ของอัปเดตนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเกาะนี้มีอะไรบ้างอ่านี่ครับพอเราเดินขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะมี เอ็น พี ซี นะครับที่เราสามารถคุยได้ Trick or Treat เพื่อรับ Candy Coin แต่ว่าอันนี้เนี่ยพี่กดไปแล้ว เอ็น พี ซี นี่ก็มีหลายตัวนะลองเดินดูรอบเกาะหาดูได้เลยในส่วนของคนที่ถือหัวฟักทองนะครับก็คือ Battle Pass นี่แหละกดดูผ่านตรงนี้ก็ได้เช่นกันแต่ว่ากดด้านขวามันง่ายกว่าและนี่ครับนี่คือเบ็ดเคียววิญญาณนะครับที่จะวางขายตลอดทั้งเดือนโหดูดิเท่มากเลยเดี๋ยวดูราคาสิอ่านี่ครับ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า Robux นะสำหรับใครที่มีงบก็มาจัดกันได้เลยครับ limited สำหรับฮาโลวีนเท่านั้นขายแค่สามสิบวันเฮ้ยอันนี้บอกเลยว่ามันน่าโดนมากเลยเบ็ดตัวนี้น่าเสียตังค์เนาะตรงนี้ก็จะมีอัปเดต log บอกด้วยนะอัปเดตหน้ายังเป็นปริศนาอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสัปดาห์หน้าจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาไปครับเดี๋ยวเราไปทัวร์เกาะกันสักหน่อยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะปลดล็อกในสัปดาห์ต่อไปเหมือนกันนะตอนนี้ก็ยังต้องรอลุ้นไปก่อนซึ่งถ้าเกิดว่าเราเดินเลยขึ้นมาอีกหน่อยนะครับก็จะพบกับบ่อตกปลาตรงนี้นะเป็นบ่อตกปลาที่มีคนตกเพียบเลยเอ้ยเพียบยังไงวะมีคนตกแค่คนเดียว <laughs> ยังไงวะเนี่ยคือก่อนหน้านี้มาหลายคนนะครับแต่ว่าคนหายไปไหนก็ไม่รู้พอกลับมาซึ่งตรงนี้ก็สามารถตกปลาได้เช่นกันครับเป็นบ่อตกปลาที่อ่าอาจจะสแกนไม่เจอเรดาร์นะแต่ว่ามันตกได้และนอกจากนี้ยังมีเจ้า เอ็น พี ซี หมานะครับที่เราสามารถรับของรางวัลเป็น candy coin ก็ได้เช่นกันอย่างที่บอกเลยครับว่า เอ็น พี ซี เนี่ยมันมีหลายตัวอ่านี่ครับมันยังมีอีกชั้นหนึ่งนะเป็นชั้นบนสุดเดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยเฮ้ยบอกตรงๆนะว่าพี่ชอบบรรยากาศเกาะนี้มากมันฮาโลวีนดีอ่ะมันสวยงามครับดูสวยงามมากอ่านี่ครับมาถึงแล้วก็เดินมาไกลอยู่ครับ นี่ครับเป็นประตูเข้าคฤหาสน์ด้านบนนะแต่ดูเหมือนว่ามันจะมาในสัปดาห์ต่อไปเหมือนกันนะครับเนี่ยเออรอไปก่อนรอไปก่อนประตูใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยมันต้องมีอะไรที่แบบมันน่าสนใจมากๆแน่เลยเนี่ยเอออยากรู้แล้วเนี่ยจะเกี่ยวกับเบ็ดหรือเปล่านะ อ่านี่ครับถ้ามองจากตรงนี้ก็จะเห็นคฤหาสน์สุดหลอนตรงนั้นนะหลอนใช้ได้นะเนี่ยแต่ว่าต้องปีนต้นไม้ขึ้นมาดูเอานะ อ่ะมาครับไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวเราลองมาตกปลากันที่เกาะใหม่สักครึ่งชั่วโมงดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมบวกโชคให้เรา ห้าพันเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับรวมถึงมี mutation เนี่ยคูณสี่ด้วยโอ้โหรอช้าอยู่ใหญ่ต้องตกอยู่แล้วล่ะเบี่ยงไปเลย ไปครับเดี๋ยวเราเริ่มตกปลาเลยครับระหว่างนี้พี่ก็จะปล่อยไปเลยครับสามสิบนาทีมาดูกันครับว่าปลาบนเกาะนี้เนี่ยจะมีปลาหน้าตาแปลกๆแบบไหนบ้างซึ่งในระหว่างที่นั่งดูเนี่ยก็มีปลาแปลกๆเพียบเลยครับอย่างเช่นปลากระดูกปลาใส่หมวกปลาฟักทองปลาตาแดงปลาอะไรก็ไม่รู้นะปลาซอมบงซอมบี้คือนอกจากอยากรู้ว่ามันแปลกยังไงเนี่ยก็คืออยากรู้ด้วยว่ามันแพงไหม <laughs> คือช่วงนี้เนี่ยร้อนเงินครับร้อนเงินเพราะว่าตอนนี้เนี่ยขาดอีกแค่นิดเดียวครับจะได้เงินครบสิบสองล้านไปซื้อเบ็ด bamboo rod แล้วนะเบ็ดอันใหม่ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยผลประกอบการจะเป็นยังไงครับสำหรับการตกปลาที่เกาะนี้ อ่ะมาครับครบแล้วครับสามสิบนาทีอาจจะมีเลยบ้างนิดหน่อยนะเพราะว่าพี่ไปกินข้าวมาลืมไปเลยครับว่าปล่อย เอ เอฟ เค ไว้มาครับเดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่าผลประกอบการในครั้งนี้จะเป็นยังไงมามาครับนี่ปลาในกระเป๋าพี่ก็มีเยอะด้วยนะเก็บปลาไว้เพียบเลยพวกปลาใหม่ๆนี่น่าจะอยู่ข้างล่างนะอ่านี่ครับพวกปลาแปลกๆเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเฮ้ย ปลา secret มาไงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย zombie shark ปลา secret หนึ่งในสองแสนห้าเฮ้ยนี่ตกมาได้ยังไงวะเนี่ยนี่ครับปลา secret มาใหม่พี่ล่าได้ตั้งแต่วันแรกๆเลยโอ้โหเรียกได้ว่าช่วงแรกๆเลยด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> เฮ้ยคืองงมากเลยเนี่ยโอ้โหเหมือนจะติดสถานะที่เป็นหินด้วยนะครับจากเดิมที่มันเป็นปลาแบบปลาซอมบี้ตัวเขียวๆอันนี้กลายเป็นหินเฉยเลยเฮ้ยแสดงว่าปลาตัวนี้เนี่ยน่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยมีความหวังกับปลา secret กันมากขึ้นอ่านี่ครับปลาตัวนี้นะหนึ่งใน สองแสนห้า ตัวที่พี่ได้มานี่ก็คือหนัก หกพันเก้าร้อย กิโลนะครับเหมือนจะหนักกว่าค่าเฉลี่ยด้วยนะเนี่ยเฮ้ยแจ๋วเลยครับถือว่าเป็นการเติมไฟในการตกปลา หรือว่าดวงพี่หมดแล้ววะปีนี้นี่ครับ Battle Pass ก็เสร็จหลายอันเลยครับได้รับของฟรีเพียบนี่รับมาเลยมี skin ด้วยนะนี่ skin ฟรีมีเงินด้วยนี่ครับเดี๋ยวลองใส่ให้ดูเลยครับ skin เบ็ดฟรีนี่เป็นไง เหมือน skin ลาวานะ ดูเท่ไหมก็เท่อยู่นะมีเอฟเฟกต์ด้วย <laughs> เออ ก็เท่ครับของฟรีอ่าไหนลองขายสิว่าปลา secret ตัวนี้จะขายได้กี่บาท ฮะ zombie shark นะครับขายได้แสนสองฮะทำไมน้อยจังอะโอ้โหไม่คุ้มเลยครับอย่างน้อยๆนี่ต้อง สองแสนห้าหมื่น ขึ้นไปดิถึงจะเริ่มคุ้มก็ประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตในครั้งนี้อัปเดตฮาโลวีนนะในอัปเดตสัปดาห์แรกก็ถือว่าน่าสนใจเลยครับมีอะไรให้เราลองทำเยอะมากอย่างเช่น Battle Pass เกาะฮาโลวีนปลาแปลกๆอีกมากมายซึ่งก็ถือว่าโชคดีครับสำหรับการตกแค่ครึ่งชั่วโมงแต่ว่าได้ปลา secret เลยงงมากสำหรับไฮไลท์ในอัปเดตนี้นะครับพี่จะขอยกทุกอย่างให้เป็นไฮไลท์เลยแล้วกันนะ คือทุกอย่างมันน่าสนใจไปหมดเลยอะไม่ว่าจะเป็น Battle Pass รวมถึงทุกอย่างครับ น่าทำกิจกรรมมากสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาสัมผัสประสบการณ์อัปเดตใหม่นะครับ ก็แนะนำว่าให้เข้ามาได้เลยครับ มีกิจกรรมมากมายนะครับรอเราอยู่ ไม่ว่าเราจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่านะ กิจกรรมนี้เนี่ยก็ถือว่า friendly กับทุกคนมาก ของรางวัลก็ถือว่าคุ้มค่า ในส่วนของการสรุปอัปเดตนี้ก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ น่าจะค่อนข้างครบแล้วแหละ ส่วนอะไรที่ยังขาดไปเนี่ยเดี๋ยวพี่จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะ เป็นการเพิ่มเติม ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ จะได้มาเจอกันในคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ เบ็ด secret พี่ยังไม่ได้เลย ปลา secret ยังไม่ออกเลยนะครับตรงนั้น เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ เฮ้ย เฮ้ย แล้วเหมือนว่าเรือ Flying Dutchman เนี่ยมันขี่ได้จริงๆนะเนี่ย เฮ้ย แต่ว่ายังไม่มีข้อมูลนะครับว่าต้องทำกิจกรรมอะไรยังไง เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวพี่ไปหาข้อมูลมาก่อนนะ ถ้ารู้แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกกันในคลิปต่อไปแล้วกัน